กับพ่อนะ
แม่
เออวันนั้นไปกินกับพ่อทำไมกินเยอะจังครับป้อนพ่อกัน <laughs> งั้นทำไมป้อนพ่อจ๋าอยู่ เดี๋ยวอย่างของผมกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ อืมงงควางเอาเลยอืม อันนี้กินไม่หมดเหรอ อืม อ้ำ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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
นี่คือไปเลย
น้องตอบไปแล้ว อะไรนะเราใกล้หมดแล้ว
จากเครื่องรองก็ต้องมาต่อกัน
เราเดี๋ยวอยู่ เนี่ยเนี่ยเกี่ยวออกมาทั้งหมดแกะมาทั้งหมด
จ้ะ
อืม
แม่คำใสว่าน้องต้นอ้อกลับบ้านตอนไหนนะเดี๋ยวมีค่าขนมให้นะจ้ะ อ่าของเด็กอีแอนก็แซวว่ามีของเด็กอีแอนไหม ไม่มีนะคะ
เอาไปเอาจานไป
ค่ะ
เอาไปแช่ไว้ลูก
น้องเอาไปล้างเหรอ
จ้ะ ได้เหรอกินเลย ป้อนพ่อกัน ป้อนพ่อ ป้อนพ่อ จักเดือนแล้วก็
หึ
ไม่ต้องเลยจักเดือนแล้วก็
สองเดือน
สองเดือน อีกสองเดือน
อีก อีกสองเดือน
กับปัจจุบัน
ก็ใช่สองเดือนบ่เกินสองเดือนครึ่ง
มาหาเลยเด้อ
เดือนครึ่ง เคลียร์ของเคลียร์ของ
อืม
เดี๋ยวลง
กลับนี่กลับกลับเลยเลยดียังอยู่อยู่
อืม
จนไม่ยังสั่งไปเลยตรงนั้น
อืม
<laughs> พี่เน่งยังสิ เพื่อน ลูกควันแล้วกันสิมานี่อยู่บ่ ก็มาอยู่บ่
ก็ต้องแข็งแรงก่อน
โอ้ต้องแข็งแรงก่อน
ก็สิไปเฮ็ด คอนเทนต์อยู่บ้าน
ก็สิไปไปมามาอั่นบ่
ก็สิเฮ็ดแนวคอนเทนต์ใหม่
อืม เดี๋ยวก่อนให้ไหม เออมาหาบ่เนี่ยมาหาผมบ่เนี่ย
ครับ มากก่อน
เพื่อนก็อยู่นี่อยู่เด้
คอนเทนต์ก็เลี้ยงลูกกันเด้
นี่จะเป็นคุณจะเป็นให้คอนเทนต์คุณพ่อ เป็นพ่อบ้านใจกล้าว่าซั่นเถอะ รู้สึกแนว
ครับ
รู้สึกแบบ รู้สึกรู้สึกยังไง
อืม
เวลาแบบ เนี่ย ดมผมแบบ อะไรวะผมผมผมอยากรู้ความรู้สึกกันเลย
อืม
คือแบบเวลาเขาสิไปอยู่บ้านนะเขาสิแบบแปลกๆมากๆจังซี่นะ
อืม
ผมรู้สึกแบบใจหายเลย หายแบบเคยที่เคยที่แบบว่า ตอนช่วงไปอยู่บ้านเนาะ เคยแบบว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยใจหายเว้ยหมู่เฮา
อืม
เจ้าสิคิดจั่งใดกับเฮาแหน่แล้ว เอฟ ซี สิคิดจั่งใดกับเฮาแหน่ แล้วพี่เน่งอะแบบ เตรียมตัวเลย
ก็ใจหายอยู่แล้วแหละ
เตรียมตัวเลย
ต้องใจหายอยู่แล้ว
เตรียมเตรียมตัวเลย
แต่เรามีภาระไง เรามี มันเป็นไปตามวัยไงอืม
เป็นไปตามไว้เห็นบ่
ตามวัยเป็นไปตามวัยตามเวลา
อืม
ภาระหน้าที่ ก็เหมือน เจ้าอยู่นี่แบบประธานนี่เจ้าต้องไปส่งตำออกสิล่ะ
อืม
มันก็เป็นภาระหมดเลยหมายถึงว่ามันภาระหมายถึงว่าพอดีนะหมายถึงว่าเป็นงานที่เราต้องทำไง
แม่น มันเป็นหน้าที่ของเรื่อง
เป็นหน้าที่ไงมันเป็นงาน
มันจริงๆเราต้องเฮ็ดเด้
ใช่เราคิดอย่างอื่นไม่ได้เราจะไปกังวลเรื่องอื่นไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่
อืม
ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แดดร้อนวันนี้
ฮ้อน
มันเป็นหน้าที่ก็เหมือนกับชายไทยนี่แหละต้องไปเกณฑ์ทหารอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ที่ยังแล่นไปมั้ย
อืมสายไทยต้องไปเกณฑ์ทหาร พอครบอายุ ครบเกณฑ์เราก็ต้องไป
อืม
ทุกอย่าง คนที่ต้องห่วงเนี่ย คนคนอยู่นี่เนี่ย
อืม
คนของเขาคือคอยเนี่ยแหละจะไป เพราะเรื่องคือผมนะ
คนที่ต้องห่วงคือคือคนที่ไปเนี่ย
เออคนที่ไปเนี่ยคือต้องห่วงคนที่ไปนะ เอฟ ซี นะ คนที่อยู่เนี่ยสบายอยู่แล้ว
อืม เพราะฉะนั้นนี่เขาจะมีคอนเทนต์มีอย่าง
มีคอนเทนต์มีอะไรสบายอยู่แล้ว
อืม ยาวแบบก็ยัง
มีกิจกรรมมีอะไร
อืม
แล้วก็มี เอฟ ซี ให้กำลังใจตลอด
อืม
ใช่ไหมล่ะคนที่อยู่ที่เนี่ยมี เอฟ ซี ให้กำลังใจตลอด
นั่นแหละแต่ที่ผมตอนช่วงที่ผมไปอยู่บ้านเลยผมก็คิดเนี่ยว่าเออ
อืม อร่อยใช่ไหม
ฮ้อนๆหาอย่างหวานๆเย็นๆกิน
พ่อ พ่อนี่ไม่หลับใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ลำสวยนะเมื่อวาน เรา
แปลกไหมวะ
อืม
ทุกเทื่อที่มีถ้าจะมีคนไปแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวแล้ว คนรู้จักกันกลับอีกแล้ว <coughs> อ้าวแล้ว สามปีสี่ปีมาเนี่ย
อืม
เราเห็นกัน
เปลี่ยนแปลงใช่ไหม
เออการเปลี่ยนแปลงกันแบบว่า แต่ละคนเขาจะมีหน้าที่กันไปเลยพี่ อืม เข้าใจนะบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไปด้วยแบบว่า ไปบางคนแบบไปแบบบ่ด้วยด้วยความบ่พอใจมาล่ะ แต่เขาก็ต้องว่าผมก็บอกว่าเออเข้าใจเขาเจ้าเนาะ บางคนมันบ่คือกันเนี่ยหลายๆช่องเฮ็ดเฮ็ดบางคนก็ประสบผลสำเร็จบางคนก็พอใจบางคนก็บ่พอใจจังซี่นะ อืม แบบมาเฮ็ด YouTube อะนะ
อืม
แบบพูดถึงว่าแบบ เออ ก็มีคนที่ไปบางคนเขาก็เอาอะ ก็มีบางคนที่แบบ อยู่ซื่อก็ไป ประสบผลสำเร็จ เฮ็ดคลิปก็ได้อยู่เด้พี่จังช่องอดิเศก สมแบ้ แพ้วพราว ไปที่แบบไม่รู้สาเหตุนะ <laughs> ที่เงียบหายไปซื่อนี่ไหมนะ
ใช่
อันนี้ก็จะแบบเงียบหายไปซื่อ
แล้วก็บางทีเอาที่เสียตอนนั้นก็ปวดขา
เออปวดขา
แต่ขาได้รับอุบัติเหตุ
เออ
ตอนจะไปกัน
มันแล้วมันก็กลับไปอยู่บ้านไง
อืม
แล้วก็เห็นมาไปไปมามานิดนึงแล้วหายไปเลยบัดนี้
ขาขาเจ็บตอนนั้นขาเจ็บ
เออ สมแบ้จังซี่ เออว่ามาอยู่บ้านอยู่ขนาดอยู่ใกล้ๆกันก็บ่เข้ามาหากันได้เลยอยู่คำตะกร้าเลย
เออ
เมื่อนั้นเราเขามาได้ไลฟ์สดผมมาแม่มาเล่นน้ำแม่มาเล่นน้ำแม่โอ้บ่กล้าไปหาเพิ่นเราแต่ สมแบ่
มันอยู่ที่ไหน
โอ้
อ๋ออยู่ตรง คำตะกร้าเนี่ย
คำตะกร้านี่แหม่
เหรอ
เออ แล้วอยู่นี่ล่ะอยู่คำตะกร้านี่อยู่สมแบ่
เออ
แล้วเขามาในไลฟ์สดผมผมก็ส่วนเรามามาเล่นน้ำแหน่มาเล่นน้ำลุงพลแหน่ บ่กล้าเข้าไปเกรงใจเพิ่นไหมนั่นนะ
รุ่น รุ่นแรกบุกเบิก
อืม เล่ามา สืบทอดกิจการเล่าตัวสมแบ่
ส้มแม่นี่ตอนนี้ขายรถอยู่
อันนี้ขายรถเหรอ
ใช่ไหม
ขายตู้ไหม
ขายตู้ขายรถ
ขายแบบเครื่องครัว
เห็นในช่อง
บ่แน่ใจ
ช่องขายรถยนต์
อืมเดี๋ยวนี้ขายรถยนต์เหรอวะ
ขายคลิปขายรถยนต์
จับรถมือสองมาขายบ่
ใช่
หรือว่าเปิดเต็นท์
เหมือนเป็นแหล่งถ่ายคลิปอยู่แล้ว
โอ้จับรถมือสองมาขายเลย ช่องเราต้องอยู่อยู่บ่
ฮะ
ช่องเราต้องอยู่อยู่บ่
อยู่ยังอยู่เห็นเห็นอยู่
เดี๋ยว <laughs>
มันก็เป็นช่วงอะไร
อืม
อืมเป็นช่วง มันคนเราบางทีมันก็อยู่ อย่าว่าแต่เราเลยในการทำคอนเทนต์เนี่ย ไปดูช่องอื่นๆเนี่ย ช่องเอ่อเหมือนกับว่าช่วงนี้ไปทำคอนเทนต์ที่ประเทศนี้
อืม
เอ่ออีกอีกวันหนึ่งอีกคลิปหนึ่งแค่อีกคลิปหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปทำคอนเทนต์อีกประเทศหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งไปทำอีกคอนเทนต์อีกประเทศหนึ่งนั่นแหละคือ YouTube แต่ของเรามันทำแบบสบายแบบผิดปกติ
อืม
ของเราเนี่ยผิดปกติ
อยู่หม้องเดียวนี่เด้อ
ในปกติแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้อง
ยูทูบมันต้องไปหลายๆหม้อง
มันต้อง มันต้องไปนู่นนู่นไปนู่นไปนี่ไปทำที่นู่นที่นี่อยู่แล้วอืม แบบถ้าทำคอนเทนต์แบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
มันต้องเป็นแบบนั้นบ่
เออ
แต่ของเรามันผิดปกติ
ที่มันอยู่ที่เดิมแล้วมันทำได้เรื่อยๆ
เออ
มันผิด แต่ของเรามันมันเขาเรียกว่าในเชิงทำแบบว่า Vlog Vlog คือ บันทึกเรื่องราวประจำวัน Vlog วิดีโอ log คือการบันทึก บันทึกชีวิตประจำวัน แต่ถ้าพวกสายท่องเที่ยวเนี่ยคือต้องไปที่ใหม่ที่ใหม่เรื่อยๆให้มีคนน่าสนใจใช่ไหมล่ะ ไปเบิ่งไปดูเลยในช่อง YouTube ดังๆอ่ะ เขาเคยถ่ายที่เดียวซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเลยไม่มีไม่ค่อยมีหรอก
บ่มี
นอกจากว่าเป็นพวกคนดังๆจริงๆอ่ะ
เปลี่ยนหม้องไว้
คนดังๆจริงๆที่เขาถ่ายตัวเองแล้วคนดู
ครับผม
แต่เราเนี่ย
คนนี้เขาเจ้าขายตัวเองได้
ใช่คนที่เขาถ่ายตัวเองได้ แต่มันมีน้อย แต่จะมีพวกก็คือ ถ่ายแบบสายท่องเที่ยว วันนี้ไปที่นี่เหมือนอะไรนะ ฮันแน่ออนทัวร์เนี่ยคนนั้นน่ะอันนั้นพี่ก็ชอบดูอยู่ วันนี้เขาถ่ายที่นี่พรุ่งนี้เขาต้องไปที่ไหนไหมใหม่นะ
อืม
เขาไม่เขาไม่ได้ถ่ายตัวเองเท่าไหร่เนอะ เขาไปที่ใหม่ไปที่ใหม่ไปที่ใหม่เรื่อยๆอันนั้นคือสายท่องเที่ยวเนี่ยนะ สาย
อืมแบบ
สายถ่ายตัวเองนี่โอ้ยมี
บ่มีภาระเอเลย
มีมีกี่
บ่มีภาระเอเลย
กี่ช่อง มีกี่ช่องที่ถ่ายตัวเองแล้วมีคนดูน้อย ก็มีพวก
มีแค่บ่กี่ช่องเลย
ก็มีพวกเราเนี่ยแหละที่ที่พอได้เยอะ
ช่องง่ายๆดังๆที่ก็จะแบบยอดวิวหลาย
แต่แต่ช่องดังๆเลยอ่ะอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นคือเขาดังอยู่แล้ว อืม อันนั้นคือเขาดังอยู่แล้ว แต่ถ้าแบบเล็กๆน้อยๆอย่างแบบเราเนี่ยมันก็ ยาก แล้วเขาถ่ายกันทีเขาก็ สองวันคลิปสองวันคลิปอันนี้เราวันวันหนึ่งสี่ห้าคลิป
ๆวันหนึ่งสี่ห้าคลิป แต่แปลกใจเด้บางเทื่อบางช่องอ่ะ คนติดตามเขาบ่หลาย คนติดตามไม่เยอะแต่ยอดวิวเป็นล้านก็มี พวกไปขาดเพื่อนในป่านะ
อ๋อนั่นมันก็น่าสนใจนะ อันนั้นมันน่าสนใจ
ใส่ชีวิตในป่าขังขึ้นน้ำขึ้นนอนน้ำขึ้น
ถ้ามันน่าสนใจยอดสับน้อยแต่คนดูเยอะเพราะว่ามัน มันหายาก
นะเข้าไปนอนป่าเดินป่า
พาต้นอ้อไป
<laughs>
และช่วงหนึ่งมันก็มีกระแสเนี่ยที่ว่าผีผีป่าเสือสมิงอะไรนั่นน่ะ
อืม อืมอืม
ที่ว่าเขา ทำเอา แกล้ง
เล่นเอาพี่
แกล้งทำเอา
อืม
แต่คนดูหน้าปกแล้วมันตกใจมันคืออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูพอเข้าไปดูจริงๆก็รู้ว่าความจริงคืออะไร ครับ
ก็ก็ดูก็ดูเขาไปรู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก
อยากรู้ว่าหลอกยังไง
<laughs> อยากรู้ว่าเขาหลอกไง
มันมีไลน์ในโทรศัพท์